คลิปนี้สำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นขายของใน TikTok นะคะ จี๊ดจะมาพูดถึงวิธีการขายของใน TikTok เนาะว่ามันจะแบ่งออกเป็นกี่วิธียังไงบ้างนะคะ การขายของใน TikTok นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือการขายแบบที่เราเนี่ยเป็นคนส่งของเองนะ ส่วนประเภทที่สองนะคะ ก็คือการขายแบบที่เราไม่ต้องส่งของเองนะคะ เราจะได้รับค่าตอบแทนเป็นค่านายหน้านะคะ หรือที่เรียกว่าเป็นการทำนายหน้า TikTok นะ จี๊ดจะมาพูดถึงประเภทแรกก่อนนะคะ ก็คือการขายแบบประเภทที่เราเนี่ยเป็นคนส่งของเอง ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทอีกเนาะ เช่น การขายแบบสต็อกกับแบบไม่สต็อกนะคะ แบบสต็อกก็ตรงๆตัวนะคะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือเราก็ไปหาสินค้ามานะคะ แล้วก็นำมาสต็อกไว้ก่อนเนาะ พอมีออเดอร์มานะคะ ก็ค่อยจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ซึ่งแบบนี้ก็คือเราอาจจะต้องมีเงิน อ่า มีเงินทุนนะคะ หรือไม่ก็อาจจะต้องเสี่ยงนะคะ ในการที่จะขายไม่ออกก็มีนะคะ ส่วนแบบที่สองก็คือการขายแบบไม่สต็อกนะคะ แบบนี้เนี่ยก็คือเรา เราไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทุนนะคะ คือหมายถึงว่าเราก็ขายของใน TikTok ไปก่อนได้เลยนะ พอมีออเดอร์มานะคะ เราก็ค่อยไปสั่งจากแหล่งอื่นๆนะคะ แล้วก็นำไปส่งให้ลูกค้านะ ซึ่งไอแหล่งอื่นๆที่พูดถึงเนี่ยก็โดยมากนะคะ ที่ยอดนิยมเลยเนี่ยก็มักจะหามาจาก Shopee Lazada นะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีแอปอื่นอย่างเช่น อ่า แอป Best Select นะคะ แอป Gipsy สำเพ็งนะคะ ก็จะมีแหล่งให้เราสามารถไปนำของมาขายได้นะคะ ซึ่งข้อดีของการที่เราส่งของเองเนี่ยก็คือกำไรมันจะเยอะนะคะทุกคน ทีนี้มาดูไอ้กรอบเขียวมั่งนะคะ การทำนายหน้า TikTok นะ เราก็จะได้รับค่านายหน้านะคะ ข้อดีก็คือไม่ต้องจัดการเรื่องการส่งของเองนะคะ คืออย่างถ้าเราขายแบบไม่สต็อกเนี่ย เวลาที่เรามีออเดอร์มาเนาะ เราอาจจะต้องวิตกกังวลนิดนึงแหละว่าโอเค เราไหนเราจะต้องไปสั่งมาจากแหล่งอื่น แล้วของจะมาถึงชั้นทันไหมนะคะ เราจะโดนยกเลิกออเดอร์ไหมนะ แต่การที่เราขายแบบนายหน้า TikTok เนี่ย เราไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องไปนั่งคิดอะว่าของจะมาถึงชั้นทันไหม และฉันจะจัดส่งทันภายในระยะเวลาที่ TikTok กำหนดไหมนะคะ ดังนั้นสรุปว่าข้อดีก็คือโอเค ไม่ต้องจัดการเรื่องการส่งของเวลาที่เราโพสต์คลิปลง TikTok หรือว่าไลฟ์สดลง TikTok พอเราขายได้เนี่ย เราก็รอรับค่านายหน้าเฉยๆเลยเนาะ ทีนี้จากไอ้สองกรอบเนี่ยนะคะ เราจะมาพูดถึงไอ้กรอบเหลืองอีกทีนึงนะคะ ว่าลักษณะการขายในไอ้กรอบเหลืองที่ว่าเราเป็นคนส่งของเองเนี่ย คุณจะต้องอ่าเปิดร้านค้ายังไง ตั้งค่ายังไงนะคะ มาดูกรอบแรก กรอบสีเหลืองก่อน ก็คือกรอบที่เราเนี่ยเป็นคนส่งของเองนะคะ แบบนี้คุณจะต้องทำการสมัคร TikTok Seller นะคะ ทำการตั้งค่าต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมโยงเจ้า TikTok Seller เนี่ยเข้ากับช่อง TikTok เพื่อให้ช่อง TikTok ของคุณเนี่ยมีตะกร้าไปลิงก์กับตัวสินค้าเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำการเพิ่มสินค้าลงใน tiktok seller นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ ไม่ได้มาลงลึกรายละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ขั้นตอนพวกนี้จีมีสอนหมดแล้วนะคะ ในช่องนี้เพื่อนๆไปไล่ดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ หรือว่านักเรียนที่ลงคอร์สนะคะ ก็ไปไล่ดูตามหัวข้อต่างๆ ที่ลงไว้ในคอร์สได้เลยนะ อ่ะที่บอกว่าสมัคร tiktok seller นะคะ เดี๋ยวนี้ก็สามารถสมัครง่ายๆในมือถือได้เลยนะคะ ก็โหลดแอปตัวนี้นะ ที่ชื่อว่า tiktok seller นะคะ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเนาะ ก็สมัครไปนะคะเนี่ยพอสมัครเสร็จเรียบร้อยนะคะ ยืนยันเอกสารเสร็จเรียบร้อย คุณก็มาตั้งค่าพวกนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีตั้งค่าพวกอ่า ข้อมูลภาษีนะคะ ตั้งค่าการชำระเงิน ตั้งค่าที่อยู่นะคะ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ หลังจากนั้นก็ไปที่เมนูการเชื่อมโยงนะคะ ก็คือไปที่บัญชี tiktok ที่เชื่อมโยงเนาะ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเชื่อมโยงเข้ากับช่อง tiktok นะคะ ก็ไปเชื่อมโยงนะคะอ่าพอเชื่อมโยงเสร็จปุ๊บนะคะ ไอ้หน้าช่องของเรานะคะ ก็จะมีไอ้ตะกร้าเนี้ยโผล่ขึ้นมานะคะ แล้วพอเรากดเข้าไปดูนะ ก็จะมีสินค้าของเรานะคะ ซึ่งไอ การที่จะมีสินค้าของเราได้นะ คุณก็ต้องไป เพิ่มสินค้านี้นะคะใน ใน tiktok seller นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ไปกดเพิ่มสินค้านะคะ แล้วก็ไปใส่รายละเอียดเข้าไปนะคะ พอเรามีออเดอร์มานะคะ เราก็ทำการจัดการออเดอร์ปริ้นใบปะหน้านะคะ แพ็คของแล้วก็นำไปส่งของนะคะ การจัดการออเดอร์นี่ก็คือจัดการออเดอร์ใน tiktok seller นะคะ ใน tiktok seller เนี่ยทำได้ทั้งสองทางนะคะ ก็คือทำในแอปมือถือก็ได้ หรือว่าทำในคอมก็ได้นะคะ ทีนี้มาถึงประเภทที่สองนะคะ ประเภทที่อ่าเราทำในหน้า tiktok บ้างเนาะ การทำในหน้า tiktok นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองกรณี คือสำหรับช่องที่เปิดใหม่ๆนะคะ มีผู้ติดตามไม่ถึงพันเนี่ย คุณสามารถที่จะทำในหน้า tiktok ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องทำการสมัคร tiktok seller ตั้งค่าต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเชื่อมโยงเข้ากับช่อง tiktok นะคะ แค่เชื่อมโยงเข้ากับช่อง tiktok เท่านั้นนะคะ จะไม่ต้องมีการเพิ่มสินค้าใน tiktok seller นะ อันนี้เป็นอะไรที่มีคนเข้ามาปรึกษาจี๊ดเยอะมากเนาะ บางคนทำในหน้า tiktok แล้วคุณเข้าใจผิด คุณไปทำการเพิ่มสินค้าใน tiktok seller พอมีออเดอร์ในหน้ามาเสร็จปุ๊บ คุณก็งงว่าตกลงคุณ ไม่ต้องส่งของหรือจะต้องส่งของนะคะ ก็ขอเคลียร์ให้จบภายในคลิปนี้เลยเนาะ ว่าเน้นอีกทีนะคะ ถ้าเกิดคุณทำในหน้า tiktok ถ้าผู้ติดตามไม่ถึงพันคน คุณสมัคร tiktok seller ตั้งค่าต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมโยงเข้ากับช่อง tiktok พอเลยนะคะ จบแค่สามขั้นตอนนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ไปทำการเพิ่มสินค้าจากตลาดสินค้านะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ การเพิ่มสินค้าจากตลาดสินค้าเนาะ การเพิ่มสินค้าจากตลาดสินค้านะคะ ก็เข้าไปที่โปรไฟล์นะคะ แล้วก็ไปที่ อ่า หน้าตะกร้านะคะ ไปกด tiktok shop นะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าตลาดสินค้าอยู่นะคะ ให้คุณเนี่ยเลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาสินค้าจากไหนมาขาย ซึ่งจีก็แนะนำว่าให้เลือกสินค้าจากที่เราถนัดและทำในหน้า TikTok จากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคลิปที่ดีที่สุดคือคลิปที่เรารีวิวเองตัดต่อเองพากย์เสียงเองนะคะเนาะซึ่งในแต่ละสินค้าเห็นไหมมันจะมีค่านายหน้าอยู่นะคะว่ารับค่านายหน้าที่เท่าไหร่ที่กี่บาทนะคะ ก็ไปเลือกดูเนาะอะไรที่เรามีอยู่แล้ว อะไรที่เรามีความสุขที่จะรีวิวนะคะ เราก็ลองเลือกสินค้าดูเสร็จแล้วคุณก็กด add to showcase นะ พอกด add to showcase นะคะ ก็สินค้าตัวนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้าตะกร้าหน้าช่องของเรานะคะ เราสามารถที่จะทำการขายแล้วก็ได้รับค่านายหน้าได้เลยนะ อ่ะอันนี้คือเมื่อกี้จี๊ดสาธิตการเพิ่มสินค้าจากตลาดสินค้านะคะ ถ้าเกิดใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ แล้วรู้สึกว่าอธิบายเร็วจังเลย ฉันตามไม่ทันเลยนะคะ ก็ขอแนะนำว่าให้ตามย้อนไปดูคลิปในช่องนี้ได้นะคะ มีสอนทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นแค่ภาพรวมเฉยๆนะคะ ให้คนที่ต้องการที่จะเริ่มต้นเนี่ยรู้นะว่าการขายใน TikTok มีกี่ประเภท แล้วแต่ละประเภทต้องทำยังไงนะคะ อ่ะโอเคมาต่อกันนะคะอ่ะมาที่การขายแบบในหน้า TikTok นะคะ ก็จะมีข้อแม้อีกนะสำหรับคนที่มีผู้ติดตามถึงพันคนแล้วนะคะ ย้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่จะทำในหน้า TikTok และมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องไปสมัคร TikTok Seller ไม่ต้องไปเชื่อมโยงอะไรให้วุ่นวายนะคะ คุณสามารถที่จะกดสมัคร TikTok Shop Creator และทำการเพิ่มสินค้าจากตลาดสินค้าได้เลยนะ วิธีการเพิ่มสินค้าจากตลาดสินค้าก็จะเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะคะ ที่ทำให้ดูนะ พอเราขายได้นะคะ เราก็ไม่ต้องยุ่งยากเรื่องการแพ็คของส่งของเลยนะคะ เราก็แค่รอรับค่านายหน้าเฉยๆนะคะ ทีนี้ตอนที่เราขายได้เนี่ยคือเราไม่ต้องไปติดต่อกับทางร้านค้าเองเลยนะคะ ไม่ต้องไปบอกร้านค้าว่าฉันขายได้นะ คุณจะต้องให้ค่าคอมมิชชั่นกับเขานะคะ ตรงนี้ TikTok เป็นคนจัดการให้เราเองเลยนะ พอเราขายได้เสร็จปุ๊บเนี่ยทาง TikTok เนี่ยเขาก็จะมีออเดอร์เข้าไปที่ร้านค้าของที่เราไปเอาสินค้าเขามานะคะ แล้วร้านค้าก็ทำการจัดการแพ็คของส่งของให้เรานะ พอเขาส่งของเสร็จปุ๊บเนี่ยก็หลังจากที่ลูกค้าได้รับของประมาณ แปดถึงสิบ วันเนี่ย เงินค่านายหน้าเนี่ยก็จะโอนมาให้เราอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ TikTok เป็นคนจัดการให้เรานะคะทุกคน